วันนี้กับ 3 สุดยอดอาหารนะคะ ที่ช่วยต้านโรคความดันโลหิตสูงนะ ใครอยากรู้ว่า 3 สุดยอดอาหารนี้มีอะไรบ้างนะคะ ที่จะสามารถที่จะช่วยพวกเราในเรื่องของการป้องกันตัวเองจากโรคความดันโลหิตสูงนะ ตามพี่กานต์ไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่กานต์นะรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะคะ วันนี้เนี่ยพี่กานต์นำ3สุดยอดอาหารนะคะ ที่ช่วยพวกเราเนี่ยต้านโรคความดันโลหิตสูงนะคะ
Okay.
อันดับแรกมารู้จักกับโรคความดันโลหิตสูงกันสักนิดหนึ่งนะโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าอันตรายมากๆนะคะ หลายคนเนี่ยค่อนข้างจะประมาทว่ามันเป็นโรคที่แบบว่าไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยคือสาเหตุสำคัญของอีกหลายๆโรคที่จะตามมานะคะ อย่างเช่นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะหรือหลายๆคนมีปัญหาในเรื่องของหลอดเลือดส่วนปลายที่อุดตันหรือว่าตีบตันนะจนทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงส่วนปลายของร่างกายเนี่ยไม่ได้นะคะ อย่างเช่น ปลายมือปลายเท้าขาดเลือดไปเลี้ยงในเรื่องของการประเมินภาวะความดันโลหิตสูงนะคะ ก็จะมีความดันตัวบนนะคะ ซึ่งเป็นความดันของหัวใจขณะที่มีการบีบตัวนะคะ แล้วก็ความดันตัวล่างนะก็เป็นแรงดันขณะที่หัวใจเนี่ยคลายตัวนะคะ ซึ่งค่าปกตินะก็คือควรจะอยู่ที่ประมาณตัวบน 120 ตัวล่างประมาณ 80 มิลลิเมตรประหลอดนะคะ ซึ่งในเรื่องของความดันเนี่ยถ้าหากว่าเราเนี่ยยิ่งอายุเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ มากกว่า 40 ปีขึ้นไปนะ มีแนวโน้มที่ความดันเนี่ยจะค่อยๆสูงเป็นความเสื่อมตามธรรมชาติของเส้นเลือดของเรานะคะ ซึ่งการที่มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นแต่ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นจนผิดปกติมากจนเกินไปนะคะ ส่วนความดันที่จะต้องเริ่มดูแลเป็นพิเศษนะคะ ก็คือตัวบนประมาณ 130 ตัวล่างประมาณ 80 อันนี้เรียกว่าความดันโลหิตสูงระยะเริ่มต้นนะคะ ระยะนี้ยังไม่ต้องใช้ยาแต่ให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ ซึ่งพฤติกรรมที่จะมีผลทำให้ความดันโลหิตสูงเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็คือความเครียด อาการนอนไม่หลับเรื้อรัง การทานอาหารที่เค็มจัดบ่อยๆนะคะสิ่งเหล่านี้ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้อยู่ในโหมดปกติได้นะ ก็จะสามารถที่จะลดความดันให้อยู่ในเกณฑ์ปกติได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าหากว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วความดันก็ยังสูงอยู่นะคะโดยที่ความดันตัวบนเนี่ยมากกว่า 140 แล้วก็ตัวล่างประมาณ 80-85 นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นความดันโลหิตสูงที่อาจจำเป็นจะต้องใช้ยานะคะ แต่ก่อนที่จะถึง step ในเรื่องของการใช้ยานะคะ เรามาป้องกันกันก่อนด้วยการบริโภค 3 สุดยอดอาหารที่ช่วยต้านโรคความดันโลหิตสูงกันนะคะ จะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยจากภาวะความดันโลหิตสูงได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยกับอาหารชนิดที่1นะคะ ก็คือในกลุ่มของผักใบเขียว ในกลุ่มของผักใบเขียวเนี่ยจะอุดมไปด้วยแร่ธาตุแมกนีเซียม แล้วก็วิตามินซีนะคะ ซึ่งแร่ธาตุและวิตามินทั้ง2ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้หัวใจของเราเนี่ยทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้เส้นเลือดเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคความดันโลหิตสูงได้นะคะ ในกลุ่มผักใบเขียวควรจะบริโภคให้ได้ 4-5 ทัพพีต่อ 1 วันนะคะ ซึ่งผักที่พี่กานต์แนะนำจะให้รับประทานเพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดโรคความดันโลหิตสูงนะคะ ก็อย่างเช่น ผักกาดนะคะ ผักคะน้า บรอกโคลีนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยมีแมกนีเซียมแล้วก็วิตามินซีสูงนะช่วยป้องกันความดันโลหิตสูงได้ด้วยค่ะ และมาถึงอาหารชนิดที่2นะคะ ก็คือในกลุ่มของธัญพืชไม่ขัดสีนะคะ อย่างเช่นข้าวกล้องทุกชนิดนะคะ ข้าวบาเล่ ข้าวโอ๊ตนะคะ ในกลุ่มนี้เนี่ยจะอุดมไปด้วยแร่ธาตุแมกนีเซียมและซิลิเนียมนะคะ ซึ่งทั้ง2ตัวนี้นะจะเป็นตัวที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของหัวใจ และเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือดนะคะทำให้หลอดเลือดไม่ตีบไม่ตันไม่แข็งนะ ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคความดันโลหิตสูงได้นะคะ ซึ่งปริมาณที่แนะนำก็คือวันละประมาณ 6 ทัพพีนะคะ หรือถ้าหากว่าใครที่ทานข้าว 3 มื้อก็คือมื้อละประมาณ 2 ทัพพีนะ จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคความดันโลหิตสูงได้ค่ะ และมาถึงสุดยอดอาหารชนิดที่3นะคะ ที่จะช่วยพวกเราเนี่ยต้านโรคความดันโลหิตสูงนะคะ ก็คือถั่วทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วเปลือกแข็งหรือว่าถั่วเมล็ดแห้งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ในกลุ่มของถั่วเปลือกแข็งนะคะ อาจจะเป็นถั่วอัลมอนด์ถั่วพิทาชิโอ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ถั่วลิสงนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่ม HDL นะคะ ช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดหลอดเลือด ป้องกันภาวะหลอดเลือดอุดตันนะคะ และช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือดของเราได้ดีมากๆเลยนะคะ และในกลุ่มของถั่วเมล็ดแห้งก็คือถั่ว5สีนั่นเองนะคะ ถั่วดำถั่วแดงถั่วเขียวถั่วเหลืองนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยก็สามารถรับประทานได้นะคะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของหัวใจ เพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือดนะคะ ลดการอุดตันของหลอดเลือดส่วนปลายนะคะ เพราะฉะนั้นไปเลือกรับประทานกันในรูปของถั่วทุกชนิดนะคะ ให้ประโยชน์มากๆเลย พูดถึง3สุดยอดอาหารที่ควรทานเพื่อต้านโรคความดันโลหิตสูงกันไปแล้วนะคะ พี่กานต์อยากจะฝากถึงอาหารที่ห้ามทาน เพราะมันจะทำให้เราเนี่ยเสี่ยงต่อการเกิดโรคความดันโลหิตสูงสักนิดหนึ่งนะคะ
No.
ก็คืออาหารในกลุ่มของอาหารแปรรูปแล้วก็อาหารหมักดองนะคะ อย่างเช่นไส้กรอกแฮม เบคอน กุนเชียง ปลาเค็ม เนื้อเค็ม ผักดองต่างๆนะคะ อันนี้เนี่ยอุดมไปด้วยโซเดียมนะสูงมากๆเลยนะคะ กินบ่อยๆนะจะทำให้เราเนี่ยเกิดภาวะความดันโลหิตสูงได้นะคะ และสิ่งที่ห้ามอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือแอลกอฮอล์ทุกชนิดแล้วก็บุหรี่นั่นเองนะคะทั้งสองอย่างนี้จะทำให้เส้นเลือดของเราเนี่ยขาดความยืดหยุ่นนะคะ เปราะตีบแข็งได้ง่ายๆนะก็ครบไปแล้วนะคะกับ3สุดยอดอาหารที่ควรทานเพื่อต้านโรคความดันโลหิตสูงนะคะ และกลุ่มอาหารที่ไม่ควรทานนะ เพราะมันจะทำให้เราเนี่ยมีภาวะความดันโลหิตสูงได้ง่ายๆมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่กานต์สรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะ อันที่1เลยก็คือให้พวกเราเนี่ยเลือกบริโภคผักใบเขียวนะคะ 2 ให้เลือกทานธัญพืชที่ไม่ขัดสีนะคะ เช่นข้าวกล้องข้าวบาเล่หรือว่าข้าวโอ๊ตนะคะ และอันที่3นะคะก็คือถั่วทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วเปลือกแข็งหรือว่าถั่วเมล็ดแห้งต่างๆนะคะ อันนี้จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคความดันโลหิตสูงได้นะคะ ส่วนอาหารที่ควรเลี่ยงนะคะ ก็คืออาหารแปรรูปอาหารหมักดอง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดและบุหรี่นะคะ อันนี้ทำให้เราเสี่ยงมากๆเลยที่จะเกิดโรคความดันโลหิตสูงนะคะ ก็ฝากเอาไว้เพื่อสุขภาพของหัวใจแล้วก็หลอดเลือดของพวกเราทุกคนนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่กานต์นะคะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ